วันนี้มีสูตรปลาทับทิมนึ่งมะนาวแบบแซ่บๆมาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับ ใครอยากทำเมนูนี้นะครับปลาหอมๆเนื้อปลาฉ่ำๆแบบนี้เลยครับน่ากินมากๆอร่อยมากเมนูนี้แอดมินแนะนำเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับใส่ใบเตยแล้วก็ตะไคร้ทุบลงไปนะครับตามด้วยใบมะกรูดนะครับจะช่วยให้ปลาที่เรานึ่งเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นนะครับก็รองข้างล่างด้วยผักกาดขาวแล้วก็ขึ้นฉ่ายครับ นำปลาทับทิมลงไปวางได้เลยปลาทับทิมอย่าลืมขูดท้องให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่เหม็นกลิ่นครับ ระหว่างที่นึ่งปลาเรามาดูน้ำราดกันพริกจินดาครับ รากผักชีครับอัตราส่วนอยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวรอจดได้เลยครับกระเทียมจีน พริกขี้หนูสวนครับ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำกระเทียมดองครับ น้ำปลาครับ เสร็จแล้วก็เป็นน้ำสะอาดเล็กน้อยครับ คราวนี้นะครับปั่นให้ละเอียดตามชอบหรือใครชอบแหลกๆก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้น้ำราดแบบนี้นะครับเทใส่ถ้วยได้เลยเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาวอีกรอบหนึ่งครับน้ำมะนาวเนี่ยที่ยังไม่ใส่ไปในขั้นตอนที่ปั่นเนี่ยเราอยากให้น้ำมะนาวมันมีกลิ่นหอมชัดๆนะครับเพราะถ้าปั่นไปแล้วมันก็จะนัวๆไปนะครับกลิ่นมันจะไม่หอมมากเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมจีนนะครับเป็นชิ้นๆลงไปใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่แอดมินชอบทานมากก็เลยใส่ลงไปเยอะนิดนึงครับ พอปลาเรานึ่งมาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะราดลงไปเลยเพื่อให้มันซึมลงไปในเนื้อปลานะครับก่อนที่เราจะโรยผักนะครับ พอราดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็โรยด้วยขึ้นฉ่ายสักนิดนึงครับเพิ่มความหอมครับ จากนั้นก็กระเทียมครับตามชอบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับราดน้ำอีกนิดนึงเพิ่มความฉ่ำบนผักนะครับหรือว่าใครจะเก็บไว้เป็นน้ำจิ้มก็ได้เพราะว่ามันไม่หมดอยู่แล้วนะครับมาเราเอามาเป็นน้ำจิ้มได้อีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันแบบเมื่อกี้เลยครับนี่ครับเนื้อปลาเด้งๆฉ่ำๆเลยนะครับอัตราส่วนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจดไปทำกันได้